สนับสนุนโดย ใหม่ Toyota Prius นวัตกรรมอัจฉริยะที่ตอบทุกจินตนาการ กลุ่มปตทพลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ห้องข่าวรับอรุณนะคะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่วันหยุดราชการนะคะ
ครับ
วันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตรงกับวันจักรีนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
คงจะไม่ได้มีเราสองคนแค่ทำงาน บางคนก็ยังคงทำงานอยู่นะคะแต่ว่าบางคนเนี่ยหยุดตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว
เหรอ
หยุดตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วก็จะหยุดยาวเรื่อยไปจนถึงจบสงกรานต์ก็คือวันที่ สิบหก เลยนะคะ เพราะว่า
เฮ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอ
คุณเสถียรกลางปฏิทินดูบ้างหรือเปล่าดิฉันกลางดูนะ
นี่หยุดก็นี่หยุดหกเจ็ดแปดเก้า
ใช่แล้วหลังจากนั้น
ทำงานสิ
สิบ
สิบสิบเอ็ดสิบสองทำงานเอ้าก็ทำงานสามวันแล้วก็ไปหยุดอีกทีสิบสามไง
สิบเอ็ด โอ้โหคนที่เขาคิดจะวางแผนเอาไว้ล่วงหน้าวางแผนชีวิตเอาไว้ล่วงหน้าดิฉันเชื่อว่าหลายคนเนี่ยไปแล้วออกต่างจังหวัดไปแล้ว
อ้าวเหรอยาวครอบข้ามเลยเหรอ
ยาวครอบอ่ะก็ใช้วันหยุดให้เป็นผลสิใช่ไหมลากันไป
สามวัน
สามวันอยู่ที่นี่ถึงอยู่ไปใช่ไหมฮะก็ไม่มีกระจิกใจทำงานแล้ว
<laughs>
เพื่อนก็ไปเที่ยวกันหมดเลยเมื่อวานนี้ก็เลยเป็นปรากฏการณ์อย่างหนึ่งรถติดมากๆรถติดมากๆทุกสายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด่วน
เมื่อวานใช่ไหม รถออกจากกรุงเทพหรือเปล่า
ทุกสายไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรนะคะทั้งทางด่วนทางราบนะคะแต่ว่าคนที่อยู่กรุงเทพมหานครก็ไม่ต้องน้อยใจอะไรไปเพราะว่ามีกิจกรรมให้ทำอีกเยอะนะคะวันสุดสัปดาห์นี้ก็ยังคงมีงานกาชาดนะคะยังคงมีงานหนังสือ
อืม ฮะ อ่าไปมานี่
ไปมาทุกวันเลย
<laughs>
<laughs> ไปมาทุกวันเลยนะคะก็มีกิจกรรมให้พักผ่อนตามอัธยาศัยแล้วแต่ชอบ
จนถึงวันอาทิตย์จนถึงวันอาทิตย์
จนถึงวันอาทิตย์ใช่แล้ว
ต้องหาเวลาไปซะหน่อย
ใช่ค่ะ
ไปหาความรู้ใส่ตัวหน่อยไปมาแล้วไปมาแล้วไปมาสองรอบแล้ว
คุณไปมาหรือยัง กี่รอบแล้ว สองรอบดิฉันไปมาสี่ละ
สี่รอบแล้วนะฮะ คุณจะทำสถิติหรือเปล่าฮะ
ทั้งทำ <laughs> ทั้งทำงานทั้งสารพัดสิ่งสุดท้ายก็ตัวเบา กลับมา
ไม่เป็นไรหมดเงินกับหนังสือ
เออเออใช่นะคะก็เป็น
ปีละครั้ง
หนังสือคือชีวิตเขาบอกอย่างนั้นนะคะอ้าว
อ่า แล้วก็กองเอาไว้ไม่ได้อ่าน
เอาไว้หนุนหัวนอนนะ
เหมือนเดิม เออ
อ่ะพูดถึงข่าวสารบ้านเราวันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง
วันนี้มีหลายประเด็นนะฮะ
ค่ะ
จริงๆมีความคืบหน้าเรื่องของภาคใต้นะครับก็ ควบคุมตัวได้เพิ่มเติม นะเป็นผู้ต้องสงสัยซึ่งทางการก็คาดว่าจะเกี่ยวพันนะกับกับระเบิดที่หาดใหญ่คือเมื่อวานเมื่อวันซืน สามคน นะเมื่อวานก็สอง ส่วนประเด็นการเมืองนะท่านผู้ชมครับ ว่าด้วยเรื่องความปลองดองแห่งชาติ
ค่ะ
ก็ร้อนแรงแล้วร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆนะฮะสำหรับการอภิปราย ในยติ ว่าจะรับรายงานของกรรมาธิการของชุดพลเอกสนธิหรือไม่นะก็ปิดการประชุมไปเมื่อคืนกลางดึก ผมก็ฟังจนเกือบจบอะ
อืม
แต่ก็
หลับไปก่อน
หลับไปก่อน
อืม
ดูเดือดเหลือเกิน
ค่ะ
หลับไม่ลงนะเดี๋ยวมาว่ากันนะครับว่าบรรยากาศมันจะเป็นยังไงแล้ว
อืม
แล้วมันจะเดินต่อได้ยังไง นะสถานการณ์บรรยากาศแบบนี้นะ
อืม
เราไปดูภาคใต้ก่อนดีกว่าคุณสิริ
ค่ะ
ความพยายามในการไล่ล่าสองมือคาร์บอมที่โรงแรมลีการ์เด้นนะครับ หลังจากที่มีภาพปรากฏนะฮะ ก็ มีรายงานจากชุดสืบสวนของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้า ว่าขณะนี้นะ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ควบคุมผู้ต้องสงสัยสองคน ซึ่งคาดว่าจะเป็นคนที่ขับเก๋ง Honda Civic สีดำเนี่ยไปวางระเบิดที่โรงแรมลีการ์เด้น หนึ่งในคนร้าย ลักษณะใกล้เคียงกับ คนที่ถูกกล้องวงจรปิดบันทึกเอาไว้ได้นะฮะ ซึ่งตามข่าวแจ้งว่า ขณะนี้อยู่ระหว่างการควบคุมตัวไปสอบสวนอยู่ในเกสต์เฮาส์แห่งหนึ่ง ซึ่งไม่เปิดเผยรายละเอียด นะฮะ สำหรับผู้ต้องสงสัยที่อยู่ในกล้องวงจรปิดก็คาดว่า จะเป็นนายเสรีเวมานุแล้วก็นายลุสลันใบมะ สองคนนี้
อืม
นะที่มีชื่ออยู่มีภาพอยู่ในกล้องวงจรปิดและตำรวจเขาก็ เขาก็คาดว่าจะเกี่ยวข้องกับเหตุระเบิดที่ลีการ์เด้น นะสองคนที่มีภูมิลำเนาอยู่ที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลานะครับ ส่วน มีส่วนเชื่อมโยงกับกลุ่มของนายเจ๊มะวานิหรือว่าไคโรหรือว่ามาค่อมวานิแกนนำแนวร่วมในพื้นที่อำเภอจะนะ นะ ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับ ผู้เชี่ยวชาญในกองทัพนะ ไปตรวจสอบระเบิดกลางเมืองยะลา สองจุด ก็พบซากวิทยุสื่อสาร ใกล้เคียงกับรถกระบะทั้งสองคันนะแสดงให้เห็นว่าคนร้ายเลือกจุดชนวนระเบิดด้วยวิทยุสื่อสาร เช่นเดียวกันกับ คาร์บอมที่ปัตตานีในวันเดียวกันก็พบวิทยุสื่อสาร นะฮะ แล้วเขาก็เลยบอกว่า คาร์บอมที่ลีการ์เด้นคนร้ายก็น่าจะจุดระเบิดด้วยวิทยุสื่อสารเหมือนกัน นะ ซึ่งคุณสิริฮะ
ค่ะ
คือถ้าใช้วอกดเนี่ย ตัดสัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่มีความหมายนะ
อืม
คือคุณตัดสัญญาณโทรศัพท์เป็นยี่สิบกิโลก็ไม่ไม่มีประโยชน์
ค่ะ
เพราะว่าเขาใช้สัญญาณวิทยุสื่อสาร
ค่ะ
นะซึ่งทางผู้เชี่ยวชาญเขาบอกแล้วนะครับบอกว่า ไอ้เจ้าวิทยุสื่อสารเนี่ยนะฮะสามารถกดระเบิดได้ในระยะ หนึ่งถึงสอง กิโลเมตรได้อย่างสบายๆไม่จำเป็นต้องไปยืนในที่โล่งให้เป็นที่สังเกตนะฮะคือสามารถกดระเบิดจากในโรงแรม หรือว่าในห้องพักเลยก็ได้ที่สำคัญเนี่ยนะครับ อำเภอหาดใหญ่มีการใช้วิทยุสื่อสารเพื่อแจ้งเตือนเหตุร้ายเป็นจำนวนมาก ดังนั้นนะฮะ
อืม
วิทยุสื่อสารจึงสามารถใช้อำพรางตัวปะปนไปกับผู้คนได้อย่างสบายๆนะนี่คือข้อมูลที่ผู้เชี่ยวชาญในกองทัพ
ค่ะ
เขาไปตรวจสอบพบนะฮะ
ค่ะ อืม
นี่นะฮะ
ซึ่ง
จริงๆก็เมื่อวานมีการออกคำเตือนออกมานะคุณวรรณสิริ
ค่ะ
เรื่องของรถ ที่ก่อนหน้านี้จำได้ไหมว่าเอ๊ะมันมีอีก สามสี่ คัน
อืม
ที่ประกอบระเบิดแล้ววิ่งอยู่ในเมืองหาดใหญ่หรือว่าในปัตตานีก็ตาม นะครับล่าสุดนะ ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่าสชต.ได้ทำเอกสารประกอบการแจ้งเตือนรถยนต์ที่ถูกโจรกรรมและฆ่าเจ้าทรัพย์ แจกจ่ายให้กับผู้ประกอบการห้างสรรพสินค้าและก็ผู้ประกอบการโรงแรมรวมทั้งประชาชนทั่วไปในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อนำไปเผยแพร่ นะแล้วก็เอาไปให้กับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย นะหน่วยป้องกันเหตุ ต่างๆในท้องถิ่น เพื่อแจ้งเตือนนะฮะว่ามีรถที่ นำไปดัดแปลงเป็นคาร์บอม นะห้าคัน แล้วสามคันเนี่ย เอาไปก่อเหตุแล้วที่หาดใหญ่ นะฮะ ก็คือ Honda Civic สีดำที่ว่านี้นะครับแล้วก็กระบะ Isuzu D-Max แล้วก็ Toyota รุ่น Tiger สีขาวอันนี้ที่ยะลา นะฮะ Toyota Tiger เนี่ยไปก่อเหตุที่ยะลานะครับส่วน Civic สีดำก็คือที่หาดใหญ่นะครับแล้วก็มีการเตือนว่าเหลืออีกห้าคัน นะอีกห้าคันที่ว่านี้เนี่ยนะครับก็ประกอบด้วยรถยนต์รถกระบะ Toyota Hilux สีเทา ทะเบียนบนสามสามแปดสี่ นะอันนี้เนี่ย เอามาจากนายสมศักดิ์วงชื่นคือ คือไปฆ่าเขานะแล้วก็ยึดรถมา คันที่สองนะครับเป็นกระบะมิตซูบิชิรุ่น แอล สองร้อย สีเขียวทะเบียนมหนึ่งหนึ่งสามเจ็ดปัตตานีนะฮะ คันที่สาม รถกระบะยี่ห้ออีซูซุสีน้ำตาลทะเบียนบตเก้าหนึ่งเจ็ดเก้า นะฮะคันที่สี่เนี่ยก็เป็น Isuzu D-Max บชสองสองห้าหกนะครับคันที่ห้า รถกระบะยี่ห้ออีซูซุตอนเดียวสีบลอนด์ทะเบียนผคสี่แปดแปดสามสงขลา
ค่ะ
ทั้งหมดนี้เนี่ย คือไปฆ่าเจ้าของ
อืม
นะแล้วก็ไปชิงรถมาสชต.ก็เตือนให้ระวังนะครับคาร์บอมอีกห้าคันตอนนี้ก็ทำเอกสารแจกจ่ายไปยังตำรวจนะฮะไปยังเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในท้องที่ต่างๆในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ
ค่ะ
นี่นะฮะ
ในฝ้าของผู้ที่บาดเจ็บและเสียชีวิตนะคะ เมื่อวานนี้มีพี่ชายของเหยื่อคาร์บอมชาวมาเลเซียนะคะ คนที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะ คือนายลอเทียนฮกนะคะ เป็นผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์คาร์บอม ระเบิดนะคะ ที่ลานจอดรถชั้นใต้ดินโรงแรมลีการ์เด้นพลาซ่าหาดใหญ่ เมื่อวานนี้พี่ชายของเขาคือนายลอเทียนหมิงนะคะ ได้ออกมาพูดถึงความรู้สึกหลังจากที่เสร็จสิ้นงานชาปนกิจศพของน้องชายที่วัดเกาะเสือ พร้อมกับนำเอาอัฐิกลับไปประเทศมาเลเซียแล้วนะคะ ก็บอกนะคะว่าเขาเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะว่าน้องชายเนี่ยปกติแล้วว่างไม่ได้ว่างแล้วชอบมาหาดใหญ่นะคะชอบมาเที่ยวที่หาดใหญ่เป็นประจำโดยเฉพาะวันหยุดสุดสัปดาห์จะมาเป็นประจำนะคะและเหตุการณ์คาร์บอมที่เกิดขึ้นนั้นตัวเขาเองแล้วก็ครอบครัวของเขาไม่เคยโกรธนะคะ
ครับ อ๋อ ครับ
ไม่เคยโกรธหรือว่าโทษชาวเมืองหาดใหญ่เพราะว่าที่ผ่านมาตัวเขาเองก็ร่วมเดินทางมาเที่ยวที่เมืองนี้กับน้องชายหลายต่อหลายครั้งแล้วก็ยอมรับนะคะว่าผู้คนมีอัธยาศัยไมตรีดีอาหารก็อร่อยทุกครั้งที่มาก็จะมีแต่ความสุขกลับไปเหตุการณ์ครั้งนี้เขาเข้าใจดีทุกอย่างค่ะว่ามันเป็นเพียงแค่ฝีมือของคนไม่ดีที่เป็นส่วนน้อยเท่านั้นนะคะเพราะว่าหลายปีที่ผ่านมาก็ติดตามข่าวคราวของหาดใหญ่มาตลอดแล้วก็รู้ดีว่าเมืองนี้เป็นหนึ่งในเป้าหมายของคนที่ไม่ดีที่พยายามจะติดตาม
ครับ
แล้วก็ก่อเหตุเรียกร้องความสนใจบางอย่างนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีเหตุเกิดระเบิดที่สนามบินระเบิดห้างสรรพสินค้ามาแล้วแต่ว่าเที่ยวนี้มันใกล้ตัวมากนะคะไม่คิดว่าเหตุการณ์นี้จะไปเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวแต่ว่าหลังจากที่เสร็จสิ้นทุกอย่างไปแล้วตัวเขาเองนะคะนายลอเทียนหมิง
ครับ
ขนาดน้องเขาเสียชีวิตในเหตุการณ์ครั้งนี้เขายังบอกเลยว่าเขาจะกลับมาเที่ยวประเทศไทยอีกนะเขาบอกเลยนะคะเพราะว่าไม่ใช่แค่จะมาเที่ยวแค่ที่หาดใหญ่นะบอกว่าจะไปเที่ยวหลายที่ของประเทศไทยด้วยนะคะเพราะว่าประเทศไทยแล้วก็คนที่นี่ดีกับเขามากนะคะ
อืม ครับ
ดูแลช่วยเหลือจัดการดูแลศพจัดงานทุกอย่างเพราะฉะนั้นยืนยันว่านี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบไม่คาดคิดแต่ไม่ได้มีความตั้งใจเกิดขึ้นกับ คนไทยนะคะคือเป็นคนที่ไม่ดีกลุ่มน้อยเท่านั้นที่ทำลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ
ครับ ครับขณะที่ผู้ว่าราชการสงขลานะคุณกฤษดาบุญราช เมื่อวานทำจดหมายเปิดผนึกสามภาษานะครับทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษและก็ภาษาจีนออกแจกจ่ายประชาชนและนักท่องเที่ยวนะฮะมีเนื้อหาบอกว่าในฐานะหัวหน้าส่วนราชการภาครัฐ
ค่ะ
ต้องกราบขอโทษพี่น้องประชาชนชาวสงขลาทุกท่านที่ไม่สามารถป้องกันเหตุร้ายไม่ให้เกิดขึ้นได้ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งมายังญาติพี่น้องผู้เสียชีวิตนะ แล้วก็ยังบอกนะครับในจดหมายเปิดผนึกนี้นะว่า สงขลาจะอบรมเพิ่มทักษะเครือข่ายวิทยุเครื่องแดง หรือว่าเครือข่ายตาสับปะรด เพื่อให้รู้เท่าทันรูปแบบของการก่อการร้ายแบบใหม่ๆแล้วก็จัดตั้งจุดตรวจทางเข้าออกเมืองหาดใหญ่สงขลาสะเดาแล้วก็จะบูรณาการใช้ประโยชน์จากกล้องโทรทัศน์วงจรปิด โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มีความเชี่ยวชาญจะมาประจำประจำศูนย์เฝ้าติดตามและจัดเขตปลอดภัย นะแล้วก็ขอความร่วมมือนะครับภาคเอกชนให้ติดกล้องวงจรปิด ทางเข้าออกทุกทางด้วย
ค่ะ
รวมทั้งจัดหาเครื่องตรวจโลหะประจำทางเข้าออกห้างสรรพสินค้าโรงแรมหรือว่า สถานบริการที่มีผู้เข้าออกหนาแน่น นี่นะเป็นคำขอโทษออกมารวมไปถึงมาตรการ ป้องกันภัยในอนาคตของทางสงขลานะจริงๆเรื่องภาคใต้เมื่อวานมีอีกประเด็นหนึ่งนะคุณวศิริ
ค่ะ
คือเรื่องของการเจรจา จำได้ไหมฮะพอเกิดเหตุใหม่ๆปั๊บเนี่ย ก็มีข่าวทำนองว่าเนี่ยไปเจรจากับแกนนำ บี อาร์ เอ็น แต่ว่าไปเจรจาผิดตัว
อืม
ทำให้สายเหี่ยวของ บี อาร์ เอ็น ไม่พอใจก็เลยก่อเหตุบึ้มเข้าไป
ค่ะ อืม
นะคือไปเจรจากันผิดผิดตัวผิดฝาผิดตัวนะผิดกลุ่ม
ค่ะ
เมื่อวานนี้ที่สภาก็มีการ ตั้งกระทู้เรื่องนี้นะฮะ คือมีการตั้งข้อสังเกตว่าไอ้คุณทักษิณเนี่ยเป็นคนไปเจรจาหรืออย่างไร นะเมื่อวานนะครับสสยะลาพรรคประชาธิปัตย์นะคุณประเสริฐพงษ์สุวรรณสิริ ตั้งกระทู้ถามสดคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรถึงเหตุระเบิดที่จังหวัดยะลาแล้วก็ที่หาดใหญ่นะฮะ รวมทั้งข่าวที่พันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีไปพูดคุยกับขบวนการก่อการความไม่สงบ
อืม
คุณประเสริฐบอกว่าตอนนี้ก็เป็นข่าว นะเป็นข่าวทั้งในไทยแล้วก็ในกลุ่มขบวนการต่างๆว่าคุณทักษิณเนี่ยไปพบพูดคุยกับขบวนการ เอาเจ้าหน้าที่ภาคใต้แล้วก็อดีตนักการเมืองไทยไปพบกับกลุ่มขบวนการที่มาเลเซีย ถามว่าไปคุยเรื่องอะไร เว็บไซต์ของกลุ่มพูโลมีการลงภาพคุณทักษิณโอบกอดกับแกนนำพูโล จึงขอให้รัฐบาลไปตรวจสอบอย่าทำให้บ้านเมืองเสียหายมากกว่านี้
ค่ะ
เช่นเดียวกันกับคุณถาวรเสนเนียมนะฮะก็บอกว่า
อืม
เมื่อ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมามีข่าวที่น่าเชื่อถือ ว่าคุณทักษิณไปพบกับผู้ก่อความไม่สงบ สิบแปด คนในประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อต้องการพบกับนายสปาอิงบาซอ อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนธรรมวิทยาที่ที่ยะลา ซึ่งเป็นแกนนำผู้ก่อความไม่สงบที่ถูกตั้งค่าหัว ยี่สิบ ล้านนะฮะ แต่ว่านายสปาอิงไม่มาพบ คุณถาวรบอกว่าเหตุผลที่คุณสปาอิงไม่มาพบ คุณทักษิณก็เพราะว่ากลัวถูกตบหัวแล้วลูบหลัง แล้วจากนั้นนะสิบเจ็ด มีนาคม คุณทักษิณก็เดินทางไปอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
คราวนี้ คุณยิ่งลักษณ์ไปด้วย ได้พบกับตัวแทน สิบห้า คน และนายสแปเองก็ไม่ออกมาพบเช่นเคย นะทั้งสองเหตุการณ์ฝ่ายความมั่นคงรับไม่รับทราบอะไรเลยหรืออย่างไร นะนี่คือกระทู้ของคุณถาวร ซึ่งก็ มีตัวแทนจากรัฐบาลตอบกระทู้นี้นะคือรองนายกรัฐมนตรี คุณเฉลิมอยู่บำรุง ก็บอกแบบนี้นะบอกว่า ยืนยันว่าข่าวที่ บอกว่าคุณทักษิณไปเจรจากับกลุ่มขบวนการไม่เป็นความจริง นะ คุณทักษิณไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ได้มีหน้าที่ไปเจรจาเพียงแต่เป็นคนคนหนึ่งที่อยากให้บ้านเมืองสงบ และยืนยันด้วยนะว่าคุณยิ่งลักษณ์ก็ไม่ได้รับทราบว่าคุณทักษิณไปเจรจาใดๆทั้งสิ้น ส่วนเว็บไซต์ของขบวนการที่อ้างว่ามีภาพคุณทักษิณไปโอบกอดแกนนำ เชื่อได้หรือ เพราะพวกนั้นก็ไม่ชอบรัฐบาลอยู่แล้ว นะฮะ ส่วนเจ้าหน้าที่ในพื้นที่จะเจรจากับใครบ้างก็ยากที่รัฐบาลจะรู้แต่เป้าหมายตรงกันคือต้องการให้บ้านเมืองสงบ นี่นะฮะ
อืม
ซึ่งจริงๆตรวจสอบดูแล้วนะฮะคุณนัสสิริ
ค่ะ
ก็ไม่ได้มีการเอาภาพมาเปิดเผย คือที่ฝ่ายค้านบอกว่ามีภาพคุณทักษิณไปกอดกับแกนนำพูโลเนี่ยนะฮะ ก็ยังไม่เห็นนะก็เป็นคำ เป็นคำอภิปรายในสภาซึ่งทางรัฐบาลก็ ยืนยันนะฮะว่า ไม่เกี่ยวข้องนะครับ
ค่ะ
อ่ะพูดถึงเรื่องการเจรจาคุณนัสสิริดูเนชั่นสุดสัปดาห์หน่อยสิ
อ่ะ
หน้าปกเป็นยังไง นี่ท่านผู้ชม หน้าปกของเนชั่นสุดสัปดาห์นี่เป็นภาพ exclusive เลยนะ
ค่ะ
ทวีสอดส่องเออ
ทวีสอดส่องอืม
ซดต้มยำมาเลเซีย ไม่เจรจาแต่พาที โค้ดเข้ามาใกล้ๆเลยก็ได้นะฮะนี่เห็นภาพคุณทวี นั่งคุยกับ ใครล่ะ เป็นใครอยู่ในภาพนะฮะ ประมาณสิบกว่าคน แล้วก็ดูเหมือนจะพูดคุยกันอยู่นะแต่ว่า ก็มีคำอธิบาย อ่านี่นะฮะเป็นภาพที่อยู่ในหน้าปกของเนชั่นสุดสัปดาห์ ดูเหมือนจะเป็นการเจรจากันอยู่
ค่ะ
กับคนบางกลุ่ม นะ ซดต้มยำมาเลเซียไม่เจรจาแต่พาที
อืม
นี่นะพอเปิดเข้าไปดูข้างในนะขอสักนิดนึงเถอะ เนื้อหาข้างในก็มีการรายงานนะครับ คือเป็นการขยายความหน้าปกอะนะว่าเป็นการพูดคุยกัน ระหว่างคุณทวีสอดส่องนะครับเลขาธิการสอบตนะฮะกับ เขาบอกว่าเป็นแกนนำกลุ่ม บี อาร์ เอ็น Congress นะเป็นการเปิดวงคุยว่าด้วยเรื่องการช่วยเหลือผู้ประกอบการร้านต้มยำในมาเลเซีย
อืม
คือร้านต้มยำในมาเลเซียเนี่ยเป็นมีคนไทยไปอยู่เยอะ
อืม
เปิดร้านอาหารแล้วต้มยำคนมาเลเซียชอบกินมาก
อืม
นะก็มีคนไทยไปอยู่เยอะ ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวอยู่เรื่อยๆไงว่าเงินที่ขายต้มยำเนี่ย
ค่ะ
ส่วนหนึ่งถูกส่งเข้ามา สนับสนุนขบวนการรุนแรงในสามจังหวัดภาคใต้และคุณทวีก็ไป
อืม
ที่ร้านต้มยำกุ้งซึ่งแต่เดิมฝ่ายข่าวคาดว่าเป็นท่อน้ำเลี้ยงสำคัญ
อืม
เป็นท่อน้ำเลี้ยงสำคัญของขบวนการก่อความไม่สงบนะเพราะฉะนั้น มีรายละเอียดมากพอสมควรนะครับเรื่องของการพูดคุยกัน ของคุณทวีสอดส่อง กับกลุ่มต้มยำนี่นะฮะก็เชิญท่านผู้ชม ไปอ่านรายละเอียดได้
ค่ะ
ในเนชั่นสุดสัปดาห์ นะฮะ ซึ่งก็ไม่ธรรมดานะฮะมีของคุณด้วยนี่
เออใช่นึกว่าคุณจะไม่พูดถึงซะแล้วนะ
หน้าปกอ่ะดูซะหน่อย สักนิดสักนิดสักนิดนะฮะตรงมุมขวานะฮะ
อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการเมือง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคุณผู้ชมนี่ทางนี้นะคะทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะเห็นชื่อไหมคะนี่อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการเมือง
เออเอา
ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่า
เอาคุณโปรโมทเรื่องของคุณหน่อย
แต่ว่าดิฉันดิฉันได้ทำรายการในช่อง Mango Bango นะคะแล้วก็ได้คุยกับทางแหล่งข่าวหลายๆคนนะคะบางคนก็มีชีวิตที่น่าสนใจอย่างเฮียกังฟูเนี่ยต้องถามผู้ชายคุณเสถียรรู้จักไหม
ครับ เอาพอละ ครับ รู้จักแบบคนเล่าให้ฟัง
นะเฮียกังฟูเนี่ยมีชื่อเสียงมากนะในยุคที่โลกออนไลน์หรือว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยยังไม่ไม่แพร่กระจายมาขนาดนี้ยังไม่มี YouTube นะฮะยังไม่มี ดี วี ดี หนัง X
รู้จักกับรู้จักเฮียกังฟูก็รู้จักไทยเพย์บอยไง
ใช่
เป็นของคู่กันก็เป็นคนเจ้าของใช่ไหม
เป็นเจ้าของและเป็นคนก่อตั้งขึ้นมานะคะเล่มนี้ดิฉันก็จะเขียนถึงชีวิตของเฮียกังฟูแล้วมันก็จะให้คุณผู้ชมได้เห็นด้วยว่าจริงๆแล้วชีวิตของด้านมืดของผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้มีด้านมืดประกอบด้วยตัวของเขาคนเดียวแต่มีเบื้องหลังบางอย่างในสังคมที่มันผลักดันเข้ามานะคะลองคิดดูว่าใครที่อยู่รายรอบเขาบ้างล่ะคุณจะขาย
อ่า อ๋อ
หนัง จะขายหนังสือโป๊
ครับ
นะคะหนังสือ
ไม่ผิดกฎหมายนะ
เชิง ปลุกใจเสือผาก็ผิดกฎหมายแต่ทำไมยังขายได้
ทำไมขายได้มายาวนาน
ใช่แล้ววันหนึ่งเขาเคยเข้าคุกในฐานะที่เป็นเจ้าพ่อสวิงกิ้งจัดหาคู่ให้กับ ความสัมพันธ์ที่ผิดวิปริตไปนะคะทีนี้
อืม
เขาเข้าไปอยู่ในคุกถูกจับแต่ทำไมงานเขียนของเขายังออกมาจากในคุกได้
ถูกจับ
มันน่าสนใจไหมล่ะว่าทำไมถึงยังออกมาจากในคุกได้งานเขียนซึ่งในยุคนั้นเนี่ยหนังสือพิมพ์สักฉบับคุณผู้ชมยังเอาเข้าไปอ่านในใน
เรือนจำ
คุกเรือนจำลำบากเลยเขายังไม่ให้เอาเข้าไปเลยแต่ทำไมผู้ชายคนนี้ถึงสามารถเขียนคอลัมน์ลักษณะนี้ออกมาจากในเรือนจำมาสู่
เออเออ
หนังสือไทยเพลย์บอยตอนนั้นได้ อืมนี่นะคะแล้วคุณผู้ชมก็จะได้เห็นวิวัฒนาการของ
อ๋อ
ของหนังสือประเภทนี้
ครับ
ระดับหนึ่งนะคะว่ายุคนั้นเป็นยังไงและยุคนี้เป็นยังไงมันมีอะไรที่มาทำให้ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปหรือว่าแทบจะหาไม่ได้ในบนแผงหนังสือแล้วตอนนี้
อืมอืมน่าสนใจนะฮะ
นะคะ ค่ะ
โอ้ชีวิตในเรือนจำของอากังฟู
ค่ะ
สามารถที่จะเขียนหนังสือเป็นคอลัมน์
อืม
ออกมาจากในนั้นได้นะฮะ
ใช่
โอ้นี่มีตอนหนึ่งบอกว่าอะไรนะฮะ คือพอถูกจับ ก็จะใช้มีนามนามปากกามาใหม่กังฟูสองซึ่งคนไม่รู้
อืมอืม ซึ่งคนไม่รู้
ว่านั่นแหละคนเดิม
คือตัวจริงตัวเดิมอืม
แต่ย้ายที่เขียน
ใช่
โหนี่นะคุณวรรณสิริก็ไปขุดคุยเรื่องโหนี่เป็นเรื่องลับมาก
ก็คุยมา อ้าว ใช่แล้วมันก็สะท้อนให้เห็นสภาพสังคมของเรามาว่ายุคนี้ยุคไหนก็เหมือนเหมือนกัน
นะซึ่งไม่เคยเปิดเผยที่ไหน
นะทำไมมันถึงมีอะไรที่มันซับซ้อนอยู่นะคะบุคคลในวงการ
อืม คือ เออ
นะในแวดวง
อืม
ข้าราชการที่เราคิดว่าเขาดีร้อยเปอร์เซ็นต์มุมฉากหน้าเนี่ยดีร้อยเปอร์เซ็นต์แต่สุดท้ายทำไมถึงมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้มันก็ต้องไปสืบสาวแหละ
อ่านี่นะฮะกับคอลัมน์ผู้หญิงหน้าจอ
นะ อืมใช่
นะหน้าจอจอจุดด้วยนะ
จอจุดจอ
ไม่ใช่จอจอทีวีนะ
จอจุด
มันมีหลายความหมายเลยไง
หลายความหมายจอหนึ่งก็คือแล้วแต่คุณผู้ชมถ้าถ้าจะคิดว่า นึกถึงหมาบางคนบอกจอปีหมาเออฉันก็บอกก็จออย่างนั้นก็ได้จอนั้นก็คือ
อ๋อปีจอ ผู้หญิงหน้าหมาเหรอ
แหมคุณก็ตรงเกิน
เอ้า
เปรียบเทียบหมาเนี่ยหมาในเชิงสื่อสารมวลชนเนี่ยเขามองว่าเป็นหมาเฝ้าบ้าน
อ๋อ Watchdog Watchdog
อ่า watchdog ใช่ไหมคะหรือว่าจะเป็นจอจอทีวีก็ได้ใช่ไหมคะหรือว่าจะเป็นจอจอจิ๊บก็ได้ก็แล้วแต่ว่าใครจะมองในมุมไหน
อ่า อืม อ๋อ นี่นะฮะก็ติดตาม
นะคะ
โอ้มีหลายเรื่องน่าสนใจนะฮะนอกจากเรื่องคุณทวีสอดส่องก็ยังมีเรื่องคุณวรรณสิริ
ใช่ อืมแล้วยังมีเยอะนะคะมีเยอะมีหลาย
อ่า อ่ามีอีกหลายเรื่องอ่ามีอีกหลายเรื่องนะฮะ
ค่ะฝากกันไว้
อ่ะ
อ่ะดิฉันพาไปดูที่สงขลายังนิดนึงแล้วกันนะคะต่อเนื่อง
ครับ
เออน่าสนใจคุณผู้ชมคือตรงนี้เราก็ยังห่วงกันอยู่ว่าเอ๊ะการท่องเที่ยวของหาดใหญ่จะมีปัญหาหรือเปล่านะคะที่
นี่สงกรานต์มิดไนท์สงกรานต์หาดใหญ่
ใช่นะคะเมื่อวานนี้เป็นงานวันแรกของหาดใหญ่มอเตอร์โชว์ปี สองพันสิบสอง นะคะปรากฏว่าโอ้โหคน คนเยอะ เกินคาดนะคะเป็นวันแรกที่เขาจัดการจัดงานกันที่ศูนย์ประชุมนานาชาติมอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลานะคะก็มีกิจกรรมต่างๆเยอะนะคะที่น่า ตั้งข้อสังเกตก็คือเขามีการ สร้างกองทุนสวัสดิการรักษาความปลอดภัยเมืองหาดใหญ่ขึ้นนะคะก็มีการมอบเงินเริ่มต้นสำหรับการจัดตั้งกองทุน ซึ่งมีทั้งเอกชนแล้วก็ภาคราชการนะคะคนที่เป็นคนที่อยู่ในแวดวงทั้งรถยนต์เองนะคะหรือว่านักธุรกิจที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ให้ความสนใจกับกองทุนนี้หลังจากที่เคยผ่าน ช่วงเรื่องราวที่ไม่ค่อยจะดีนักสำหรับ
ครับ
เมืองท่องเที่ยวอย่างเมืองหาดใหญ่นะคะก็เป็นกิจกรรม
โอ้นี่ตั้งเป้าไว้
เยอะ
ยังไงฮะเนี่ย
สองหมื่น คนตลอดสี่วันนะคะเขามีเขามีเอ่อ สี่วันนะคะที่ที่จัดกิจกรรมแบบนี้ขึ้นนะคะคุณผู้ชมวันที่ห้าถึงวันที่แปดนะคะก็ยังพอมีเวลาอยู่นะคะ
ครับ
จองยอดจองเนี่ยเขาก็ตั้งไว้ประมาณสักห้าร้อยคันก็น่าจะพอได้แหละคือคนมาเที่ยวบางคนก็ไม่ได้ซื้อไงมาดูเฉยๆดูนวัตกรรมอ่ามาดูแต่บางคน
อืม มาดูรถ หรือมาดูอะไร
ต้องถามคุณเสถียรแล้วล่ะ
<laughs>
<laughs> ดิฉันก็ไปดูก็ดูแต่รถดูแล้วก็กลับบ้าน
ดูรถผมก็ดูรถ
แต่หนุ่มๆบางคนนี่โอ้โหถือกล้องไปเลยซูมได้นะโอ้โห
ซูมรถ
เหรอฮะเข้าไปใกล้ก็ได้เขาไม่ว่ารถเนี่ย
ไม่ใช่ก็ตั้งใจซูมเพื่อถ่ายกลับมาดูที่บ้านเขาเออจะจะออกรุ่นนี้ดีไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
รายละเอียดเป็นยังไง
เข้าไปดูใกล้ๆดูใกล้
แล้วบางทีมันก็ไปเผลอติดพริตตี้มาไง ใช่ไหมเพราะนี่เขาอยู่ข้างรถไง
ๆบางคนบอกว่าตั้งใจถ่ายพริตตี้แต่ว่าเผลอติดรถ
แหม
มากเนี่ยมากกว่า
นี่มอเตอร์โชว์ไม่ใช่พริตตี้โชว์
เอ อว่ากันไปนะคะ
อันนี้นะฮะเมื่อวานที่ ที่ปัตตานีนะครับปรากฏว่า
ค่ะ
มีเหตุระเบิดเกิดขึ้นที่นั่นนะฮะ
ค่ะ
ช่วงบ่ายๆนะครับที่ มีเหตุระเบิดบริเวณต้นไม้ร่องเกาะกลางถนนนะฮะถนนสาย
ค่ะ
สี่สิบสอง นราธิวาสปัตตานีบ้านสาครหมู่สองตำบลตะบิ้งอำเภอสายบุรีนะฮะ เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปในที่เกิดเหตุนะครับก็พบ สะเก็ดระเบิดกระจัดกระจายไปทั่วบริเวณแรงระเบิดทำให้ต้นไม้หักนะฮะ แล้วก็ไปถูก จ่ากฤษดาเลิศประดับอายุ สามสิบหก ปีนะครับเป็นนายทหาร นาวิกโยธินเฉพาะกิจปัตตานี ยี่สิบหก บริเวณข้อมือขวาแล้วก็รถของทหารทะเบียนตาสมอเรือเป็นรูเล็กน้อย นะ จากการสอบสวนก็พบแบบนี้นะครับว่า นาวิกโยธินเฉพาะกิจปัตตานี ยี่สิบหก เนี่ยออกจากฐานที่วัดเลียบอำเภอสายบุรี
ค่ะ
นะ จะไปที่ค่ายสิรินธรตำบลเขาตูมอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานี นะฮะ คือเขาจะไปรับเป็ดเพื่อนำมามอบให้กับชาวบ้าน เอาไปเลี้ยงสร้างอาชีพนะฮะเออ พอมาถึงที่เกิดเหตุนะฮะก็คือถนนสาย สี่สิบสอง นราธิวาสปัตตานี ก็มีคนร้ายเอาระเบิดแสวงเครื่อง บรรจุกล่องเหล็กหนัก ห้า กิโลกรัม จุดชนวนด้วยวิทยุสื่อสารวออีกแล้ว
อืม
วอเหมือนที่ยะลาเหมือนที่หาดใหญ่
ค่ะ
นะ ไปวางบนต้นไม้นะครับแล้วก็รอโอกาสเมื่อเจ้าหน้าที่ทหารชุดเฉพาะกิจ ปัตตานี ยี่สิบหก มาถึงก็กดชนวนระเบิด ทำให้เกิดระเบิดสนั่นหวั่นไหว นะฮะ แต่ว่าแรงระเบิดเนี่ยก็ ไม่ได้ทำให้ใครเสียชีวิต นะแต่ว่าก็นี่นะฮะถูกจ่ากฤษดาเลิศประดับได้รับบาดเจ็บที่ข้อมือขวานะครับ
อืม ค่ะ
จริงๆเล็กๆน้อยๆแบบนี้เนี่ยเกิดทุกวัน
อืม
เกิดทุกวัน
แต่เป็นข่าวบ้างไม่เป็นข่าวบ้างนี่อีกเรื่องหนึ่ง
นะไม่ได้ ถูกต้องไม่ได้เงียบไปเลย
อืม
นะคือมีบึ้มใหญ่ก็ไม่ใช่ว่าจะหยุดหมดทุกอย่างนะ
ค่ะ
มีแบบนี้ปะปายมีมีทุกวันนะ ที่ปัตตานีนะครับ
ค่ะ ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราพักกันก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าจะกลับมาติดตามเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางในช่วงนี้กันหน่อยนะคะช่วงสงกรานต์นะคะรวมถึง
ครับ
ใครที่มองว่า เรื่องการเมืองเป็นเรื่องธรรมดาเมื่อวานนี้คุณเสถียรได้ติดตามนะคะก็คงจะไม่ธรรมดาแล้วล่ะเพราะว่ามีมวยคู่เอกอีกคู่หนึ่ง
เออ
นะคู่เอกคู่นี้ก็คือคุณจตุพรพรหมพันธ์กับคุณสุเทพเทือกสุบรรณ
เป็นสัญลักษณ์ของความปลองดอง <laughs> เป็นอย่างดีในช่วงนี้นะ
โอ้โหชัดเจนมากๆช่วงหน้าค่ะ
ครับ